Reddit No Sleep ในวันนี้นะครับ ก็มาพบกับเรื่องราวเบาๆสำหรับคืนส่งท้ายปลายปีแบบนี้นะครับ ก็วันที่ 31 ธันวาคมนี้นะครับ ก็จะเป็นคืนแห่งการเคาน์ดาวน์ และแน่นอนว่าใครหลายๆคนนะก็ไปเคาน์ดาวน์ตามที่ต่างๆ บางคนก็อยู่บ้าน แต่สำหรับใครที่อยู่บ้านในวันนี้ ผมจะหยิบยกเรื่องราวจาก Reddit เรื่องหนึ่งมาเล่าให้ทุกคนได้รับฟังกัน เพื่อเป็นการฉลองส่งท้ายปลายปี 2568 นี้ ก็เรื่องของวันนี้เป็นเรื่องอะไรก็เชิญไปรับชมกันได้เลยครับ ผมขอเริ่มด้วยข้อมูลพื้นฐานก่อนนะครับ ผมชื่อแดเนียล พ่อแม่ผมหย่ากันแล้ว แม่ผมอาศัยอยู่ในเมืองหลวงของบัลแกเรีย ส่วนพ่อผมอาศัยอยู่ในบ้านที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านที่ใกล้ที่สุดประมาณ 4 กิโลเมตร ล้อมรอบด้วยทุ่งนาขนาดใหญ่ ผมกับพ่ออาศัยอยู่ชั้น 2 ส่วนปู่ย่าตายายอาศัยอยู่ที่ชั้น 1 ที่สำคัญคือพ่อผมทำงานจนถึงเวลา 5 ทุ่ม วันหยุดสุดสัปดาห์นั้นเป็นวันปกติ ผมมักจะนอนดึกเล่นวิดีโอเกมอยู่ที่บ้านพ่อกับเพื่อนในออนไลน์ ประมาณ 4 ทุ่ม ผมเล่นบนเครื่อง PlayStation 4 ผมเพิ่งเล่นเกม Call of Duty Modern Warfare จบไป แล้วจู่ๆก็รู้สึกอยากมองออกไปนอกหน้าต่างด้านซ้ายของห้อง ผมเห็นแขนสีขาวเรียวค่อยๆเลื่อนลงมา โดยมีของเหลวสีแดงติดอยู่ ด้วยความที่ผมเชื่อเรื่องสัตว์ประหลาด ผมจึงได้แต่หวังว่ามันคงจะไม่ใช่เลือด ผมหลับตาลงแล้วลืมตาขึ้นอีกครั้ง คิดว่าตัวเองคงแค่เห็นภาพหลอน หรืออาจเป็นเพราะผมนั้นเหนื่อย คราบสีแดงยังคงอยู่ ผมบอกเพื่อนๆว่าผมจะขอตัวไปก่อน เพราะต้องไปเช็คธุระบางอย่าง แล้วก็ออกจากงานปาร์ตี้ ปิดเครื่อง PlayStation และปิดทีวี ผมตัดสินใจลงไปข้างล่าง โดยหวังว่าจะเจอคุณปู่คุณย่า สบายดี กำลังดูโทรทัศน์หรือนอนหลับอยู่ ผมเจอกระจกแตกมีคราบเลือดติดอยู่เล็กน้อย ผมกลัวเกินกว่าจะเข้าไปดูข้างใน จากนั้นผมก็ได้ยินเสียงกรีดร้องที่น่าขนลุก ผมวิ่งไปตามหน้าต่างและพบว่าลูกพี่ลูกน้องของผมอายุ 8 ขวบ นอนอยู่ในห้องเดียวกับปู่ย่าตายาย ลุงของเขาฝากเขาไว้กับปู่ย่าตายายแล้วไปทำงาน เพราะเขากลัวที่จะนอนคนเดียว ผมวิ่งไปที่หน้าต่างด้วยความหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นสำหรับคุณปู่ สำหรับปู่ย่าตายายและพี่และลูกพี่ลูกน้องตัวน้อยของผม ผมยืนนิ่งด้วยความหวาดกลัวเมื่อพบสิ่งที่เหลืออยู่ ของปู่ย่าตายายของผมนอนอยู่บนพื้น และร่างไร้ชีวิตของลูกพี่ลูกน้องตัวน้อยของผมก็นอนอยู่บนเตียง ขณะที่สิ่งประหลาดสีขาวกำลังกัดกินท้องของเขา มันมีรูเล็กๆเต็มตัว เหมือนกับรูปบนดวงจันทร์ ลำตัวเล็กยาวประมาณ 2-3 ฟุต แต่แขนของมันยาวประมาณ 4-5 ฟุต มันเต็มไปด้วยเลือด มันได้ยินผมทันที มันเริ่มหันกลับมาอย่างช้าๆ ขณะที่มันตัดแขนขาของลูกพี่ลูกน้องของผมออกไปอย่างง่ายดาย ใบหน้าของมันยิ้มกว้างมาก ฟันที่เปื้อนเลือดมองเห็นได้อย่างชัดเจน รอยยิ้มนั่นกว้างไปจนถึงหู ทั้งสองข้างของมัน ผมตัวแข็งทื่อด้วยความกลัว มันค่อยๆเคลือบคลานเข้ามาหาผม ผมรีบวิ่งไปที่บันได เปิดประตูขึ้นไปชั้นสอง แล้วปิดประตูอย่างแรง จากนั้นก็รีบไปซ่อนตัวในห้องพ่อทันที กว่าผมจะไปถึงห้อง กระสุนก็ทะลุหน้าต่างบานหนึ่งไปเสียแล้ว โชคดีที่พ่อผมเก็บปืนไรเฟิลสำหรับพลแม่นปืนไว้ในตู้เสื้อผ้า พ่อผมเป็นอดีตทหาร ปัญหาเดียวคือกระสุนอยู่ในครัว โชคดีที่เขามักจะเก็บแมกกาซีนไว้ในปืนเสมอ เผื่อกรณีฉุกเฉิน ตอนนี้ผมกำลังซ่อนตัวอยู่ในมุมห้อง ถือปืนไรเฟิลเล็งไปที่ประตู เวลา 4:20 น.ถ้าคุณเห็นข้อความนี้ โปรดส่งความช่วยเหลือมาด่วน ผมและเพื่อนๆได้ลองทำอะไรแปลกๆที่เรียกว่า Easter Eggs ซึ่งผมไปเจอในวิดีโอประหลาดๆคลิปหนึ่ง และวิดีโอนั้นก็ถูกลบไป ประมาณ1ชั่วโมงหลังจากที่โพสต์ ผมรู้สึกว่าเรื่องทั้งหมดอาจเกิดขึ้นเพราะวิดีโอนั่นแหละ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องในวันนี้ เอาจริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสั้นนะทุกคน ก็ คือถึงเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องสั้นก็เถอะนะ แต่ผมก็จะพยายามหาเรื่อง ที่มันยาวขึ้นมาหน่อยมาอ่านให้ฟัง ก็เหมือนเดิมนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปของผม ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ และวันนี้ ผมก็ขอให้ทุกคนเคาน์ดาวน์กันอย่างสนุกนะครับนะ แล้วก็กราบสวัสดีปีใหม่ ปี 2569 ที่จะมาถึงด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ